งานไม่นั่งสิ้นเบ มันจะรีบอะไรหนาวอ่ะอ้าวไอ้บิลลี่ มึงสะกดเขาว่าเป้าหมายไม่เป็นเหรอวะเป้าหมายเขามีไว้พุ่งชนแล้วงานเนี้ยกูเตรียมไปชนแม่ในงานด้วยฟาด
เฮ้ย ป้ายหน้าชนเว้ย
ลูกจ้า
ชนเว้ย
ไล่มึงอยากเลิกอันที่มึงตัวนั่น กูว่ากนกพายุไม่เอาแน่ ไอ้พวกเฮียแม่งโหดจริง มึงกลัววะฮะไอ้กลัวให้แม่งมาเลยไอ้พวกเฮียเนี่ยเรียงตัวกูจะตบแม่งเรียงตัวโชว์เลย
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าเรียกคุณบิลลี่ว่าอะไรนะ
ไอ้กลัว
ชอบอ่ะ
เฮียไอ้กลัว
เอ๊ะมันคนฝากของมาให้
เฮ้ยกูได้บัตรจีบว่ะ เป็นไงขอเบอร์เธอหน่อยจะได้ไหมโอ้ยตาลอยแล้วมึงเหรอรัศมีเยี่ยมกูเนี่ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว เฮ้ยว่าแต่สวยปะ
สวยดิถ้าไม่สวยอะผมไม่เอามาให้หรอก
พาพี่ไปเจอน้องสาวคนนั้นน่ะดิ
ได้ดิ
ไปดิ
ตามมาเลย
ขอตัวนะครับ ว่าไหนวะฮะ
ไปช่วยกูด้วยเลย
ขวัญพวกแม่งได้เบอร์12กูหน่อยฮะ กูไม่ชนแม่งเลยเว้ยของเถิงอ่ะกูจะชนพวกมันน่ะ แต่พอกูยิงเสร็จนะเว้ยสองมึงขับไปเลยนะ Hello my friend my name is ยาดบอย เฮ้ยไป
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ลุก ทุกคนลุก เร็ว ดาบส่งตัวขึ้นรถ ไปไป เฮ้ย ใจเย็น ไปไปขึ้นไป วาดเลย หลบไปเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไปลงเฮ้ย นั่งลงฟาดแม่งเลย เฮ้ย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  นั่งลง เฮ้ยจะโดนไหมไง
อ้าวเจอแล้วยังอ่ะ ไม่มีเหี้ยอะไรทำมาแล้วเหรอวะ มึงคิดเหมือนกูปะวะ คิดอย่างเหี้ย กูเกมแล้วรอบแล้วนะ โดนอีกกูยาวแล้ว งั้นลองไหม เดี๋ยววะ มันเดี๋ยวกูจัดให้มึงบอกว่ามึงเตรียมตัวแล้วกัน ต่อให้รอดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหลายทีแล้วมึงเป็นหน้ามาได้ไอ้สัตว์เมื่อไหร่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 แฟนเดี๋ยวค่อยหยุดเท่านั้นหยุดเลยให้ ได้ผมไม่ไหวแล้วผมพอใส่เกียร์ไปเชี่ยได้ปะไปหลายทีเลย ได้ แต่ถ้าใครแพ้กูกระทืบซ้ำด้วยบอกไว้ก่อน สัตว์ เอาเด้ หนึ่ง สองไอ้เหี้ยจะนับอีกไอ้ตาเร็วๆลำพาน สาม
O D D O, what it is? O D D, what?
ครับ พ่อครับถ้าพ่อมีอะไรให้ผมช่วยพ่อก็บอกได้เลยนะครับใครพ่อมึง กูไม่เคยมีโอกแบบมึง จ้า เดี๋ยววันนี้ด้ากลับไปก่อนนะแล้ววันหลังค่อยมาใหม่ก็ได้วันหลังก็ไม่ต้องมา แล้วอย่าเสือกไปยุ่งกับลูกสาวกูอีก ทำไมพ่อพูดแบบนั้นนะครับทำไมมึงพูดไม่ได้ กูจะพูดอย่างนี้ มีอะไรบ้าง เพราะตอนนี้ผมกับอูคบกันอยู่นะครับแล้ว มึงคบกันแล้วไง อูลูกสาวกู กูจะคบกับใครไม่คบกับใครมันก็เรื่องของกู ไปเลยไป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  ดากลับบ้านก่อนนะลูกเชื่อแม่ สวัสดีครับแม่ พ่อครับ ผมพูดท้องนะผมนะพ่อ มึงพูดว่าอะไรนะ ผมบอกว่า โอ้ท้องกับผมครับ
ไอสัตว์มึงทำลูกกูเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เด็กสัตว์คุณไอ้เด็กแท้
Monday left me broken.